Harley Davidson Iron แปดแปดสาม นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า วิ่ง หมื่น ไมล์เท่านั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคันนี้แล้วดูสีแดงนะครับ สดๆเลยคันนี้ กล่องคู่มือกุญแจสำรองมีมาครบนะครับ สภาพเนียนๆเลยมันเริ่มที่ยางได้เป็นมิชลินหน้าหลังนะ ตัวรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ มาดูของแต่งกัน จะมีไฟท้ายแต่งนะครับ แล้วมาดูท่อนะ ได้เป็น Vance and Hines ShortShots นะครับ Black นะตัวนี้ กรองอากาศ Roland Sands นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเนียนๆนะ คอท่อสวยงามนะครับ ดูความสะอาดกันใกล้ๆเลย เจ้าของเก่าดูแลรถมาดีนะครับ นิ่งๆเลย ให้ดูรอบๆคันกันนะ ไฟหน้าสวยงามนะครับ มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะ ปั๊มเบรกดิสเบรกนะครับ สภาพเดิมๆนะ รถเครื่องไม่มีลอกนะครับ สภาพดีมาก ย้ายป้ายทะเบียนมาไว้ด้านข้างเรียบร้อย แล้วก็เป็นป้ายทะเบียนตรงรุ่น แปดแปดสาม เลยนะ นี่ครับ ไฟท้ายแต่ง แล้วจะมีไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เบาะหลังคนซ้อนเรามีมาให้นะ แต่เราไม่ได้ใส่มานะครับ เบาะสวยงามนะครับ สีถังไม่มีรอยเลยนะ นี่ครับ ประกงประกับสวยงามนะ วิ่งอยู่ที่ หมื่นแปดพัน ไมล์เท่านั้นนะครับ มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ ตัวรถนะครับพร้อมใช้งานเลยนะ สวยๆเลย เราตั้งไว้ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดกำลังมองหา Iron แปดแปดสาม อยู่นะ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ มีของแต่งคุ้มค่าเลยนะคันนี้ หาอยู่อย่าพลาดนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ